โอเคครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมได้ของมาจาก จี เอ็ม นะครับผมซึ่ง จี เอ็ม เขาส่งของมาให้ผมนะครับนั่นก็ไม่รู้นะครับว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ โอ้โหนี่เลยนะครับบอกเลยว่าโคตรน่ารักนะครับผมก็แกะออกมาก็จะเป็นอ่าตุ๊กตาตุ๊กตาสัตว์เลี้ยงชิบะนะรู้สึกว่าจะมีตัวในเกมด้วยนะครับที่เป็น skin ชิบะใส่ชุดก๊อตจินะครับแต่ว่ายังไม่รู้นะครับว่าเข้ามาในไทยแล้วหรือยังนะสำหรับ skin นี้นะครับก็มีสองตัวนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่าเนื้อผ้าดีหรือเปล่านะครับ โอ้โหนี่เลยครับทุกคนดูเนื้อผ้านะฮะ โอ้โห เหมือนเหมือนทุ่งหญ้าเลยอ่ะเหมือนแบบเนื้อผ้าดีมากเลยนะครับดูความละเอียดของมันนะครับแล้วก็ตัวนิ่มมากเลยนะฮะโอ้เจ้าก็จีของเรานะ <laughs> น่ารักนะครับน่ารักก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีสั่งซื้อไว้ ท้ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับ ของที่ จี เอ็ม เขาส่งมาให้นะครับรู้สึกว่าของที่ส่งมาให้นะครับเราสามารถสั่งได้ใน Shopee นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรามา ดูชิ้นอื่นก่อนกันแล้วกันนะครับวิ่งนุ่มมากเลย ตัวโคตรน่ารักอะทุกคนดูดิดูดิอ้วนแบบดูอ้วนแบบน่ารักอะโอ้ไม่ไหวละ โอเคเดี๋ยวเรามาดูรู้สึกว่าจะมีเสื้อยืดนะฮะมาให้สองตัวนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาแกะดูตัวแรกกันเลยนะครับผมนะในส่วนของเสื้อนะครับนี่ก็จะเป็นลายคล้ายๆหัวคาบุกิอะไอตัวเลื่อนขั้นนะครับผม มีการแบบ เหมือนกันกันสีลอกกันกันอันนี้มันละลายหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันติดเสื้อคน โอเคก็ ลายสวยนะครับผมบูย่าอันนี้อ่านว่าอะไรวะ ไอ้มันอ่านว่าอะไรอ่ะคนตัวอะไรวะเนี่ยดูไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรนะ โอเคเดี๋ยวซักผ้าให้พวก กระดาษนี้ก็น่าจะออกไปแล้วนะครับผมเดี๋ยว ของผมนี่น่าจะเป็นมันมีไซส์ให้สั่งด้วยนะครับของผมเป็นไซส์ M นะก็น่าจะใส่ได้นะครับผมตรงนี้มีแขนเสื้อเป็นรูปสัญลักษณ์มีดด้วยนะครับ นี่ เรื่องเนื้อผ้าผมว่าเนื้อผ้าดีนะทุกคน โอเคเดี๋ยวราคาเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าในราคา Shopee มันเท่าไหร่นะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ รู้สึกว่าของที่เขาส่งมาเนี่ยมันจะสามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee นะฮะ ผมพูดไปแล้วยังวะน่าจะพูดไปแล้วนะครับผม โอเคอันต่อไปนี่อันนี้ก็อันนี้ไม่มีลายนะครับข้างหน้ามีแค่ ไอ้มีดนะครับผมก็ไซส์ M เหมือนเดิมนะฮะส่วนแขนเสื้อนะฮะก็จะเป็น Booyah เหมือนเดิมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคมีข้างหลังด้วยทุกคน ข้างหลังก็เป็นรูปมีดนะฮะ เขียนว่า Booyah เหมือนเดิมนะครับ โอเค รู้สึกว่าจะ มีกระเป๋าด้วยนะครับทุกคนเป็นกระเป๋าเป้นะฮะ เอาไว้ใช้สำหรับ ไปทำงานไปเรียนหรือว่าเดินทางนะครับผมก็มีช่องใส่โน้ตบุ๊กด้วยนะครับผมอุ้ย ดีนะผมว่าดีดีดีแล้วก็เนื้อผ้ากระเป๋าก็ดีมากเป็นหนังนะฮะ อุ้ยสวย มีกระเป๋าใช้แล้วทุกคนอืมโอเคก็รู้สึกว่าจะมีอีกชิ้นหนึ่งชิ้นสุดท้ายนะครับที่ จี เอ็ม เขาส่งมาแล้วโอ้ห้องก็รกๆหน่อยทุกคนก็เป็นกระเป๋านะครับ ก็กระเป๋าไว้สะพายเล่นนะกระเป๋าสะพายข้างหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็ มีกระเป๋าเล็กที่เอาไว้ใส่โทรศัพท์ด้วยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้น่าจะข้างในน่าจะมีเยอะอยู่นะครับสำหรับกระเป๋านะโอเค ก็มีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกอย่างนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะสอนวิธีสั่งซื้อกันนะครับผมว่าสั่งซื้อใน Shopee เนี่ยสั่งซื้อยังไงนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปสั่งซื้อนะครับผมผมมีอะไรจะมา บอกทุกๆคนนะครับผมก็คือผมได้ทำเพจขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้คนติดตามเพจ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด คนนะครับอันนี้เป็นเพจ stream เลยนะครับผมอันนี้ก็มีกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้รออุปกรณ์อีกประมาณสอง สองชิ้นนะฮะก็จะสามารถอ่า stream ได้เลยนะครับผมก็มีหลอดไฟด้วยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับฝากมากดติดตามกดถูกใจเพจนี้ด้วยนะครับผมถามว่าทำไมต้องมากดติดตามนะครับเพราะว่าอ่าทั้ง test คนเข้า clan รับคนเข้า clan สร้างห้องแจกกิจกรรมหรือแม้แต่กระทั่งแจกเจ้าตัวก็จิน้อยตัวนี้นะครับผมผมก็จะแจกใน stream เท่านั้นนะครับผมใครที่ไม่มากดติดตามนะครับก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับผมเพราะว่าผมจะเอายศผู้ติดตามอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าก็เดี๋ยวอนาคตจะเป็นยังไงก็อยากให้ทุกๆคนมากดติดตามให้ก่อนนะครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับใครที่อยากเข้า clan ก็อย่าลืมฝากมากดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าผมจะ stream แล้วก็ทุกคนจะได้ออก stream ด้วยนะครับผมก็โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสอนซื้อของใน Lazada กันนะครับ เฮ้ยทุกคนผมเพิ่งเห็นใบนี้ในกล่องนะฮะมันมีอีกอันนึงนะครับก็คือเป็นรูปภาพเกม Free Fire นะก็มีตัวละครตัวละครแบบในยุคแบบบุกเบิกใน Free Fire ประมาณซีซั่นแรกนะครับผม ก็ข้างหลังเขียนไว้นะครับว่าสวัสดีเรา Free Fire Creator ขอบคุณที่มาอะไรอ่ะขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Free Fire และคอยมอบความสุขให้กับผู้เล่นที่ติดตามคุณมาเสมอมาในโอกาส ที่ Garena Free Fire Official Store วงเล็บประเทศไทยนะครับ เปิดอย่างเป็นทางการในครั้งแรกก็คือ อ๋อ ก็คือของใน Free Fire อ่ะที่ที่เขาขายใน Shopee นะครับ ก็คือของที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้เขา นำมาเปิดตัวในประเทศไทยครั้งแรกนะครับผมก็เราจึงอยากมอบของขวัญเป็นที่ระลึกในการเปิดร้านเพื่อตอบแทนตอบแทนคำขอบคุณหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นความทรงจำที่ดีของเหล่าครีเอเตอร์ทุกคน ขอให้มี พลังสร้างรอยยิ้มให้กับให้แก่ชุมชน Free Fire ตลอดไปจากทีมงาน Free Fire ประเทศไทยนะฮะหรือก็คือ จี เอ็ม นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ว่าก็ดีอยู่นะฮะทุกคนเขาส่งของที่ระลึกมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวใครที่อยากได้เจ้าตุ๊กตาก๊อตจิตัวนี้นะครับผมนี่เจ้าน้องก๊อตจิของเรานะครับ เดี๋ยวสองตัวนี้ผมจะไม่แจกนะครับ แต่ว่าผมจะสั่งซื้อให้กับทุกคนที่อยากได้นะครับ แต่ว่าเราจะมาทำกิจกรรมกันนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าลืมมากดติดตามเพจด้วยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสั่งซื้อเลยนะฮะ
อันดับแรกนะครับ ทุกคนต้องโหลดแอป Shopee มาก่อนนะครับผมเราถึงจะสั่งซื้อได้แต่จริงๆก็สั่งซื้อในเน็ตได้นะครับอ่าโอเค พอเรากดเข้ามาในแอป Shopee นะครับเราก็พิมพ์ไปค้นพิมพ์ตรงค้นหานะครับว่า Free Fire นะครับผม F I E F I R E แล้วก็กดค้นหาไปเลยนะครับผม โอเค ก็จะมีขึ้นตรงคำว่าร้านร้านค้าอย่างเป็นทางการ Free Fire ตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไป ก็รู้สึกว่าจะมีของ เก้า ชิ้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อ๋อ มีกระเป๋าแล้วก็มีน้องตุ๊กตากอจิที่ จี เอ็ม ส่งมาให้ผมด้วยนะครับ มีเสื้อนะฮะ ก็อันนี้ก็คือของที่เขาทาง จี เอ็ม ส่งมานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนจะได้ชัดๆนะครับผม ถ้าใครอยากดูชัดๆหรือว่าอยากดูสั่งไซส์สั่งอะไรเนี่ยก็ต้องเข้ามาในแอป Shopee นะครับผม โอเค ก็จะมีประมาณนี้รู้สึกว่า อ๋อ นี่ไงของที่ที่ จี เอ็ม ยังไม่ได้ส่งมานะ ก็คือรองเท้าแล้วก็ power bank นะครับ power bank หนึ่งหมื่น แอมป์เลย อุ้ยเยอะอยู่นะเนี่ย แค่ สี่ร้อย บาทเองนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ โอเค เดี๋ยววิธีการซื้อนะครับผมเราก็กดเข้าไป สมมติว่าผมเอารองเท้านะครับ อ่า แล้วก็อ่าน ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืนเงินภายใน สิบห้า วัน ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค อันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ แล้วก็กดไปที่ซื้อสินค้านะครับผม พอเรากดซื้อปั๊บ เขาก็จะมีสีให้เราเลือกนะครับผม อ่า นี่ไงของในคลังมี สาม เจ็ดร้อยสามสิบหก คู่นะครับผม ถ้าใครไม่สั่งก็คือหมดอ่ะ เออ ทุกคน ทุกคนต้องรีบสั่งนะ ถ้าใครอยากได้นะครับผม ก็จะมีไซส์นะครับ เราก็ต้องวัดไซส์ด้วยแล้วว่าเราใส่รองเท้าไซส์อะไรนะครับ ใส่รองเท้าแตะไซส์อะไรนะครับ ผมก็ประมาณ สามสิบเก้า สี่สิบ นะครับผม ก็กดสั่งไปปั๊บนะกดไป แล้วก็ อันนี้จำนวนนะครับผม แล้วก็กดซื้อสิน เอ้า ลืมเลือกสีนะฮะ โอเค ก็กดเลือกสีไปแล้วก็กดซื้อสินค้านะครับ แต่ว่าผมจะไม่กดซื้อนะครับ เพราะว่า โอเค ของรองเท้าแตะเนี่ยผมมีอยู่นะครับ ผมก็ คือเอาที่จริงเราเอาของที่จำเป็นนะครับผมก็เอาจริงๆมันเป็นของที่ระลึกนะทุกคน ก็ถ้าใครอยากได้ของอย่างอื่นนะครับเนี่ยเดี๋ยวนะเนี่ยพวกเนี้ยถ้าใครอยากได้ของคือตุ๊กตาเนี่ยผมว่าต้องเป็นเก็บมาเป็นที่ระลึกแล้วแหละเพราะมันเป็นตุ๊กตาอ่าลิขสิทธิ์แท้ของ Free Fire แล้วก็ราคาแค่ถูกๆเองนะครับผมก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสอนซื้อนะครับทุกคน ผู้ติดตามเพิ่งเปิดเองนะดูดิเพิ่งเปิดเองคนติดตามจะเป็นหมื่นแล้วนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการสอนซื้อใครที่อยากได้นะครับก็มาสั่งซื้อในอ่า Shopee นะครับผมหรือว่าถ้าใครที่อยากได้แบบไม่ต้องเสียเงินนะครับก็มากดติดตามเพจของผมนะฮะเดี๋ยวผมจะอ่าทำกิจกรรมแล้วก็ซื้อเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ไปส่งถึงบ้านทุกๆคนเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ต้องอ่าขอตัวไปก่อนนะครับโอเคสวัสดีครับติดตามเพจผมด้วยนะทุกคน
In a life that got in oh so dark, oh so dark, a life that falls apart, falls apart. My heart been torn apart. I've been torn apart. I'm a fucking loner and I stayed away for life. I probably never change, even though I like to.